อะไร ก็เลยแบบสงสัยมาถามว่า ปกติแบบชีวิตข้างนอกมีอะไรที่ทำให้ รู้สึกแบบ อย่างเงี้ยขึ้นมาบ้างไหมอะ
อ๋อมีครับมีมีมี
แต่ไม่เข้ามาในบ้านไม่ค่อยมีหรอ
ก็มีครับ แบบความจริงผมรับรู้ทุกเรื่องนะผมไม่พูดทั้งนี้
โอ้โหเก็บข้อมูลว่ะ
เป็นตึกเก็บข้อมูล
แรมแรมเยอะแรมเยอะ
สุดท้ายเก็บมาเครียดเอง
เฮ้ยหมวดนี้สวยแกตัวเรฟเฟน
เข้าตรงไหน
ใช่มันจะสว่าง
ใช่
แบบ glow glow
ใช่
ไม่บอกให้เร็วกว่านี้ ต้องใช้ photo editor
อยู่ใน เอฟเฟก ก็อยู่ในอยู่ใน white balance
มันก็เป็นแค่เพียง
มีแบบให้ขาขาวขึ้นปะ
จะเอาอะไรอีก Tao
จะเอาอะไรอีกจะขาไปไหน
ไม่ได้เป็นสิว
ดูสงสารบ้างสงสารกันบ้าง
จริงมีอะไรให้เราเล่นกันเยอะมากเลยแต่ไม่เคยได้
เอาไงรอยสิวนี้มันจะหาย
เปิดมือถือก็ โปรแกรมเพลงอย่างเดียว music
เฮ้ยแมมได้เลย
แหลม
แก่กว่าเพื่อนนะ
ไม่ใช่
ใครแก่ต้นเถอะแก่
อะไรหรอ
ต้นแก่กว่าเรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปยืมปากกาก่อน
เอ้ามีปากกากันด้วย
แต่มาถ่ายรูปให้ด้วยนะ
มีใครไม่ได้มาจากกรุงเทพบ้าง
ผมครับ อันนี้อยู่กรุงเทพนะ
ก็ไปที่ใต้ไง ก็ไป
อ๋อไม่ได้
ออดิชั่นที่ใต้
เอางี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
แก้นี้นะ
เอ่อ มีพี่ที่รู้จักบ้านที่ปัตตานีครับแล้วแบบว่าอยากลองไปปัตตานีดูว่าเป็นยังไง ตอนนั้นปิดเทอมอะครับแบบว่าเออถ้าแบบถ่ายรูปแบบคู่กับป้ายปัตตานีอะไรเงี้ยแบบ เรามาโชว์เพื่อนที่โรงเรียนมันน่าจะเท่ดี
ก็เลยเป็นได้จากนู้นจากมาทางโน้น
ก็เลยแบบเห็นมีออดิชั่นด้วยเลยไปทีเดียวเลยแล้วกัน
แต่จริงๆแล้วอยู่ตะจริงๆแล้วอยู่ที่กรุงเทพเหรอ
ครับ เฮ้ยทำไมอ่ะพี่เป็นไรอ่ะ มีปัญหาใช่ไหม
เป็นอะไรกัน
เจมนี่เขาจะร้องวนแบบเป็นเด็กเด็กทารกถึงจะร้องแวดน้องเจมจะร้องวันวัน
อย่าว่าน้อง
อย่าว่าน้อง
คือปกติผมจะไม่ใช่เป็นเด็กที่สุดนะครับ คือแบบจะมีเด็กเด็กที่สุดจนแบบมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเด็กแต่ละคนก็จะแบบเป็นลูกไล่พวกพี่ๆเขาเนี่ยครับ ก็ออกมาหมดแล้วก็ตอนตอนนี้ก็เหลือผมนะเด็กที่สุด
โตแล้ว
มาไล่ลูกอย่างนี้
อะไรเหรอครับพ่อหน้าเดียว
โอโม
กัดอะไรกัน
อย่านะ
ดูรักกันรักกัน
อย่างผมผมอาจจะร้องเว่นๆที่ไม่โตขึ้นมาร้องกาบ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 
มีกรรม
กาบ
มีปากมีเสียงเจ
เจมส์ด้วยค่ะ
อันนี้ร้องพุ่งพุ่งพุ่ง
ต้องมี S โอ้โห
เฮ้ยนี่มัน
ไม่ใช่
แรงมาก
เป็นแมวมาก
ทำไมต้องว่า
อะไร
ร้อง
ทำไมต้องว่า
อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
<laughs>
ขำ
จะขำดีเลย
ซาวเอฟเฟกต์ขนาดนั้น
คอเส้นกระตุกอ่ะ
แรง
โอ้
รักกันค่ะหยอกกันแรงไม่โกรธ
อืม
ทาเหรอรักกัน อ๋อไม่ใช่
อยากเคลียร์นั่งนิ่งๆแล้ว กีตาร์เลยใส่เพลงตลอด
เส้นกระตุกอีก
พอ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 
ขึ้นเวที
เที่ยงเลย
ได้เหรอ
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 ตลกอะค่ะ
นิดเดียว
โอ๊ย พี่
ครับ
มันพลาดพลังไปมากมายแล้วพี่คิดว่า พี่เขียนใหม่ดีกว่า
นี่ก็เอาใหม่
เนี่ย
ทำไมล่ะครับ
เมื่อกี้แค่เขียนชื่อตัวเองผิดยังโอเค อันนี้แบบเขียน แบบสลับกันไปสลับกันมามาจะกลายเป็น
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่อืมหนึ่งแล้วกันยาแล้ว
อืม อืม
ปะไม่รู้
เอาเที่ยวไหนไม่รู้
เดี๋ยวนะ
ทิ้งแต่ลืมเดือนลืมแต่วันเลยที
สามสิบเอ็ด
เฮ้ย
เอ็ด
สิงหาคมเออใช่
สามสิบเอ็ดใช่ไหม
สามสิบเอ็ด
สิ้นเดือนแล้วเหรอเงินเดือนออก
วันวันสำคัญของ พี่แพรวนี่
เป็นวันอะไร
Anniversary
ครบรอบ
ที่หนึ่ง
กับแฟนเหรอ
Anniversary เตี๋ยวครับ
บ้าอะไรนะฮะ
Anniversary กับโมโม่เหรอ
Anniversary นี่มันหนึ่งปีใช่
แปลว่าอะไร
ครบรอบหนึ่งปีที่คบกับ
อ๋อ anniversary คือหนึ่งปีใช่ไหม
no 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 ไม่ใช่
มีปะ
no no หือ no หือ
อืม
Nine months
เอาอีกแล้ว
อะไรอย่างก็
นั่นนะคลอดเลยใช่ไหมพี่
โอ้ยอ่ะ
ตีตรงหัวอะไรดีไหมถ้าจะตีครับ
ได้เหรอ
ได้เหรอ
อยาก
ท้าช้าง
พี่ชายเป็นคนที่เรียนแบบเสียงคนอื่นเหมือน ตอน มองอะไร
เอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ว่าพี่ว่าเขาเขามองหน้า
เอ้า
ได้เหรอ มองหน้าอย่างนี้ได้เหรอ ได้อะ
มันหันไปพกคันใหญ่ ไม่พูดละ
ตลกมากเหรอกุ้งยิง
ดีนะมายิงเลยไม่ต้องมาเลย
โอ้ เอ้ย
ฟักนี่มันติดกันได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าถ้าก็โดนยิงคนเดียวไงถ้ายิงกลับมาก็ก็ติดไง
คอหักไปคุยคอหักนะ
ส้มเต็ม
ไหนตุ๊กตาหมีอยู่นู่นไปคุย
ไปวนกับตุ๊กตาหมี
ไปเบิ่งกับตุ๊กตา
หมีฟังฉันด้วย
เคลียร์
อ่ะ สำเร็จแล้ว
ถ่ายรูปค่ะ
ครับ
อันหนึ่งอันหนึ่งสองสาม แค่
พูดมาชัดๆได้ปะ
หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
Take a picture
พี่พี่ขยับพอดีอ่ะ ติด
เอาใหม่เอาใหม่ครับ
หนึ่งสองสาม
นึกว่าเมื่อกี้น้องทำหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยพี่นวดทำอย่างนี้
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหยิ้มเอ๋ยยิ้มเอ๋ยยิ้มเอ๋ย
สามสิบสอง บาร์ มีสามชัด
ยี่สิบสามไง
พี่เอ๋ยยี่สิบสาม
ยี่สิบสามยังไง Tao Tao ทำมือยังไง
เอาสองไง
นั่นตัววีชัดเลย
วีสามอุ้ยแรงพี่ Kacha
มดเขียวเหรอ
อย่าอย่า
โอ้ยดอก
ใช่เดี๋ยววันวันเสาร์ไปคนให้นวดด้วยเดี๋ยวจะนวดท่าพิสดาร
อย่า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 ไม่ที
อุ้ยรองเท้าก็ไม่ถอดนะพี่ Kacha
ไม่เป็นไรชินแล้ว
อย่าเหยียบหลังเป็ดนะเป็ดเขาไม่ให้นะ
ทำไมอ่ะ
อะไร
แหลม
หลัง อย่าให้น้ำท่วมหลังเป็ด ทำอะไร
ขอไปดูมันอยู่
มัน
อ้าวเว้ยมันไม่ได้ไหนเนี่ยพี่ใครเนี่ย
ไหน ไม่เห็น เว้ยเว้ย
ดูตอนนี้ดูนะตอนนี้
อุ้ยน่าเกลียดอ่ะพี่พูดแรกอะ เกลียดอ่ะเกลียดพี่ Tao อ่ะ อย่าทำกันเลยสิค่ะ อย่าซูมทำไมต้องซูม
เต็ม
ทำไมต้องซูม
ไอ้นี่หวยเหรอ
นี่ใครมึง
หวยหวยไอ้นี่หวยหวยใช่ไหม
ใช่
หน้าโคตรหวาน
ตอนนี้เริ่ม
เริ่มอ้วนละ ใช้คำพูดได้ร้ายใจ
โอเค
ต้องอยากโดนลั่นเสร็จ
โอ้
ถ่ายรูปครับ เหมือนว่าเยอะมาก
หนึ่งสองสาม
ขออีกรูปครับ
โอ้โหสว่างจ้า
หนึ่งสองสาม สว่างมากเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ไฮโอ
ซูมดิ
ช้าช้าช้า
สว่างปะ
อะไรนะ
มา
ที่สุด
แล้วเขาฝากถามว่าพี่อายุเท่าไหร่
สามสิบสองครับ
เท่าไหร่นะครับ
สามสิบสอง
ห้าสิบสอง
ใช่
นึกว่ายี่สิบสอง
เอามาจะมา
ยี่สิบเอ็ดนะครับ เต็มเลย
เยอะนะ
เมตตาฉันที
เมตตาฉันที
เอื้ออาทร
เอาคิดถึงเพลงเดียวกันเลยอ่ะ
พี่โอปอใช่ไหม
ต้องเซ็ตผมก่อนต้องเซ็ตผม
สักคนสักคน
อะไรติดคอกันเหรอ
ใหญ่ไม่หาย ชื่อโซโล่ เดี๋ยวโซโล่ลองโซโล่ให้ฟังหน่อยที่จะโซโล่ ยังไม่ได้คิดเลย เฮ้ยพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยต้น
อินไว้
เขียวเลยต้น
ฮะ
ยืด
อินไว้
ยืดพรุ่งนี้เสื้อเขียวยืด
ไม่มีอะไร
เปลี่ยนได้นะ
คงไม่มีอะไรสมิ
เปลี่ยนกัน
ลายมือพี่วาดรูป
ได้ไม่ใช่เจ้าเออ
เด็กชาย Tao เอ๋อเป็นคนวาด
ไปไหว้ตอนไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นเด็กน้อยไงวาดรูป
อ๋อแล้วก็เลยเป็นชื่อพี่
นี่ไงลายมือเหมือนเด็กว่ะ
เด็กชาย Tao เอ๋อ เอามือข้างซ้ายเขียนใช่
ใช่ ไอ้ว่าลายเซ็นตัวเองเก๋ป่ะ
โน้ตเยอะขนาดนี้
ฝึกเขียนโน้ตอยู่
ฮะ Epiphone ดังปะ
ขอให้น้ำหนักเป็นนะครับ
ฮะไม่มีจะบ้าเหรอเมื่อกี้ก็อ่านแล้วนะ
กีตาร์ไฟฟ้าไหนดังดัง
น่าเกลียดที่สุดอะ
แล้วแต่คนชอบ
อืม
เฟรมชอบยี่ห้อ Fender
ไปตัดให้ป่ะ
มันมียี่ห้ออื่นไหมที่ชอบ
แว็บ
นอกจาก Fender
ขอบคุณค่ะ
เลือก Fender อันนี้อันนี้
สาม
พอแล้วไม่ได้
ไปรูปกันเหนียว
กีตาร์
ทำไมต้องเหนียวกันเหนียวนะ
หนึ่งสอง
อยากได้เยอะ
กันเหนียวคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
กันเหนียว กันเหนียวคือ
ไม่
อย่าเล่นมุก
อย่าอย่าไม่
ไม่ใช่ไม่ได้เล่นมุกแต่อธิบาย
มันอาจจะมาจาก
ไม่ใช่พี่
การ ทำทำกับข้าวหรืออะไรอย่างงี้ป่ะกัน
โซโล่โซโล่โซโล่
กันเหนียว
กันมันเหนียวมันหนืดอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ใช่ค่ะอาจจะเป็นแบบเจ้าขมังเวทอะไรอย่างเงี้ยค่ะกันเหนียวแบบแทงซ้ำแทงซ้ำกันเหนียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สัญญาณกันเหนียวเออสัญญาณที่เหนียว
ไปกันใหญ่แล้ว
แทงซ้ำแบบว่า
แค่รอบเดียว
เฉือซ้ำเข้าไปกลัวแบบ
กันกันแบบกันเขาเหนียวอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอเหรอ
พี่เป้
สิ้นลมปะ ไม่สิ้นลม
แต้มหายเอาอยู่นู่น
เหนียวพี่ดันไปคิดอย่างอื่น มีคำอะไร
เซ็น
จับมันมันไม่ออก
เซ็น guest book ค่ะ
เฮ้ยทุกคนมามา
เรามีให้เซ็นกันไม่หยุดไม่หย่อน
เซ็นอีกเจ็ดเล่ม
แล้วเดี๋ยวพี่ก็เซ็นหม้อเซ็นกำลัง
โอ้โห เซ็นไป
ไม่ได้แหลม
จะเซ็นไปไหน
อาย
ของไว้นี่แหละ พรุ่งนี้ไปแช่ห้อง
เคยอยู่กันดึกสุดถึงกี่โมงคะ
ทำไม
บอก
ออกไปเล่นนอกกันเถอะไปแล้วปะ
ไม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไปไง
ไปบอกให้ไปไง
ฟังไม่รู้เรื่อง
ก็ไม่รู้เรื่องสิทำไมไม่
พี่ป๊อตพี่ป๊อตมาเมื่อวันเอ่ออังคาร
จัน
จันทร์
จัน
นี่
อะไรของมัน
อยู่ดีๆก็ทำขึ้นมาทำไม
ยิ่งอยู่ยิ่งแบบ
ยิ่งอยู่ยิ่งเพลีย
ยิ่งยิ่งตอน
นี่ไง
ใคร
อะไรนะ
แต่จริงต้องพี่ออกจะเป็นคนจริงจัง
โอ้ไม่แหละ
ถึงยังไงบ้านเรา
เอ้ยเราจริงจังชีวิตนะ
บ้านเรา เสาเพดานกระดานครบครัน
คัน
มุกเหรอ อะไรวะ
เอ้ยฉันไม่คิดสคริปต์ที่แบบพูดเยอะๆนะ แล้วแกต้องแกต้อง
อย่าพูดแบบโมโหนะ
พูดว่ากับพี่ได้ไง
เฮ้ยห้ามพูดว่าพูดไว้กับพี่
เขาไม่ให้แตะตัวแน่เลย
แต่เลย
เฮ้ยพี่ผมจะขอโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ให้ใคร
พี่ไม่เอาผมไม่สบายใจ
ไม่เป็นไรพี่ให้ใคร
บอกกันแล้วว่าลูกเกดโปรเจ
พี่ผมรู้พี่เป็นคนชอบมีเรื่องใช่ไหม ใครต่อยตาก็บวมนะ
เออ กลัวมันจะเอียงพี่ใส่ตาเอียง
คนโดนต่อยไง
เจนไม่เคยไปลุกไล่เลยผมก็เอียงเหมือนกันเอียงคนละด้านตรงพอดี
เดี๋ยวอะไร
เก่งมากเทพขั้นเทพ
เทพ
เห็นแล้ว
เวลาเล่นเกมหรือเล่นคอมนี่ลืมตาทีละข้างว่างั้น
มันหายไปแล้วไม่ใช่
มันเอียงข้างนี้
มันหายแล้วไง
เมื่อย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 
ยายเหรอลืมตา
นอนเอียงเราเอียงคอ
ถ้ามีจะแทรกขนาดนี้แล้วก็
คำนี้มันก็เริ่มมาจากอะไรนะ
ตรงไหนฮะ
ถ้าจะแบบว่า
ขนาด
ถ้าจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าจะอะไรอย่างนี้แล้วแล้วแล้วก็อะไรเงี้ย
อ๋อ
เกิดจากการได้ยินเขาพูดมาอีกทีค่ะ
เกิดจากการ
มันเท่าไหนล่ะ
ถ้าจะจุดๆแล้วก็
อย่างนี้แล้วแล้วก็
ถ้าต้องมีที่มา
เยอะขนาดนี้แล้วก็
ถ้าจะยาวขนาดนี้แล้วแล้วก็ อะไรเงี้ย
เหมือนประชดอะค่ะ
แต่อยากรู้ว่าใครเป็นคนเริ่มพูดอ่ะ
เนอะมันมีอะไร
เจนเป็นคนเริ่ม
โอโมมันมีอะไรหลายอย่างที่แบบว่า
ระวัง ใจเย็น
ผู้หญิง
มันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่ามันเริ่มต้นโชคดีนะคะพักผ่อนกันเยอะ
ยังเมากันไม่จบ
กลับบ้านดีนะครับพี่
ยังเมาไม่จบ
ยังมาไม่จบเลยอ่ะ
เจอกันครับเจอกันข้างนอก
เฮ้ยเฮ้ย
โอโม
เอาพวกเราไปเต็มตัว
ไปอาบน้ำ
ไม่อาบอย่าเพิ่งอาบ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
ยังอาบน้ำไม่ได้ยังเปลี่ยนชุดไม่ได้ ยังเปลี่ยนชุดไม่ได้
แย่งกันทำไมอ่ะ
ขอเป็นคนสุดท้าย
เลยตอนนี้เหรอคะ
คนเราต้องมีชีวิตอยู่ด้วยกันแบ่งปันกันไม่ใช่การแย่งกัน
ใช่คนต้องรักกันนะ